สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะนางฟ้ามาจะมาขอจัดอีปากดำหรือว่า อ่าอีสางเน่านะคะ รู้สึกว่าวันนี้จะปากดีอ่ะ ปากดีมากๆเลย ถูกไหมคะ เอฟ ซี ปากดีนะคะ ออกมานะคะ มาถามว่ามากระแสะลุงนะคะ คืออีนี่มันไม่มีปัญญาทำเหี้ยอะไรหรอกนะคะ ออกมากระแสะกระแนะกระแหน่เขา เวลาเขาเกิดอารมณ์ เวลาเขาพูด อาจจะพูดไปเรื่อย พูดด้วยความโมโหของลุงนะคะ นะคะ พูดในสิ่งที่ถูกต้องด้วย และพูดด้วยความโมโหอ่ะ คือมันนั่งกระแสะเขาทุกวันทุกวันเนี่ย จนจะถึงวันที่ สามสิบเอ็ด อยู่แล้วนะคะ เอฟ ซี เหลืออีกไม่กี่วัน เหลืออีกแค่ สิบแปด วันเนาะ จะถึง อ่า วันตัดสินคำพิพากษาแล้วนะคะ ไปนั่งฟังคำพิพากษาวันที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะคะ แต่มันก็ยังกระแสะมันบอกว่าอะไรนะคะ อุ๊ย ถ้าศาลตัดสินวันที่ สามสิบเอ็ด แล้วเนี่ย จะมีใครเนี่ยขับรถตู้กลับหรือเปล่า ดูมันนะคะ เอฟ ซี นะ นี่ดูสันดานของมันแล้วกัน นะ นะ สันดานของมึงมีแค่นี้เองเหรอ กูถามหน่อย ฮึอันนี้สันดานของมึงใช่ไหม เออ คนอย่างมึงอ่ะ มันก็มีแค่นี้แหละวะ กูจะบอกให้ สันดาน ชอบขู่เขา เอ้ย วันที่ สามสิบเอ็ด เนี้ย จะมีคนขับรถตู้กลับหรือเปล่าเนาะ มันแสดงว่า เฮ้ย ลุงพลสงสัยจะติดคุกมั้ง ประมาณว่าลุงพลจะติดคุกแล้วจะได้ขับรถกลับหรือเปล่า นี่คือสันดานมันนะคะ เอฟ ซี แล้วไม่ทำให้ลุงเขาโมโหได้ไงล่ะ วันวันไม่มีเหี้ยอะไรหรอกนะคะ นั่งกระแสะกระแนะกระแหน่เขา ไลฟ์สดได้ก็ออกมากระแสะกระแนะกระแหน่เขานะคะ มีการบอกว่าระวังนะ ไอ้พวกคนที่ใส่เสื้อทีมระวังนะ จะถอดเสื้อทีมทิ้ง อืม อืม เดี๋ยวจะโดนเสืองาบคอเลยนะมึง กูจะบอกให้ เออ กูจะบอกให้ คนอย่างมึงอ่ะ มันก็มีแค่นี้แหละ นะ กูจะบอกให้นะเว้ย คนที่เขาอยู่เคียงข้างลุงพลเนี่ย ไม่จำเป็น ไม่ว่าจะยกหรือไม่ยก พวกกูก็อยู่เคียงข้างลุง จำไว้เลยนะอีสางเน่า ไม่ว่าจะเป็นยังไง กูตัดสินใจอยู่กับลุงมาจนถึงสามปีครึ่งแล้วเนี่ย จะครึ่งแล้วเนี่ย พวกกูก็จะจับมือกันเดินต่อไป พวกกูไม่ใช่คนโง่ ไม่เหมือนพวกมึงหรอก เขาหนีกันจนจะหมดแล้วของพวกมึงอะ เหลืออีพวกคนใหม่ๆกำลังฮึบฮึกเหิม ที่จะออกมาปกป้องมึงเพราะว่ามึงก็ไม่เคยสนใจใยดีใครอยู่แล้วเนี่ย เข้าใจปะ ไม่เคยสนใจยูทูบเบอร์อยู่แล้ว มึงก็แค่ นะผลประโยชน์ว่าแต่ลุงพลผลประโยชน์ตัวมึงก็ผลประโยชน์เหมือนกัน กูถามว่าใครทำ YouTube ไม่มีผลประโยชน์บ้างกูถามหน่อยนะอีสางเน่าถามจริงๆกูเห็นทุกคนก็หวังผลประโยชน์กันทั้งนั้นแหละมีหมาตัวไหนสักตัวไม่หวังผลประโยชน์กูถามหน่อยสิ ฮะแล้วมานั่งกระแนะกระแหนเขา ตัวเองทำดีแล้วเหรอ ถามหน่อยสิ กูเห็นทุกวันเนี้ยโอ้ยเรี่ยไรขอทานลูกทำบุญให้ลูก นะ ทำบุญให้ลูกลูกตายไปสามปีแล้ว สามปีกว่าแล้ว ยังมาเลี่ยงเรี่ยไรขอทานออนไลน์ ว่าแต่ลุงพลแต่ตัวเองทำเอง จะมีตรงไหนบ้างอะที่มึงรักลูกมึงอะ แม้กระทั่งเนี่ย เขามาส่งลูกมึงเนี่ย ห่อผ้าเอาผ้าห่อศพมาเนี่ย มึงยังไม่ให้เขาเปิดผ้าออกจากศพเลย มึงรับไม่ได้อ่ะ กูถามว่าถ้าเป็นแม่คนอื่นเขาเนี่ยมึงเห็นไหมอิสราเอลถล่มกับอะไร นะเห็นไหมอิสราเอลกับอะไรนะ ฮามาสฮามาสนะ พ่อแม่เขาเสียใจกันขนาดไหน เขายังขอให้ชีวิตของลูกเขาเนี่ยนำร่างเนี่ยนำนำศพคนที่เสียชีวิตเนี่ยกลับบ้านอยากเห็นหน้าลูกอยากเห็นหน้าลูกที่เสียชีวิต ขอเป็นกระดูกก็ยังดีแต่มึงอะ กูเปรียบเทียบให้ดูเนี่ย แล้วมึงล่ะ ขนาดลูกมึงอะเอาศพมาให้เนี่ยมึงยังไม่ให้เขาเปิดผ้าห่อไว้เลย สารเลวเนี่ยเหรอกูถามหน่อยสิว่ามึงรักลูกมึงอะ ถามหน่อยสิ แล้ว วันเผาศพเนี่ย มึงพยายามที่จะรีบเผารีบเผารีบเผา แต่คนที่ห้ามมึงบอกมึงว่าอย่าเพิ่งเผานะเก็บไว้ก่อนได้เจอคนร้ายตัวจริงก่อน มึงก็ไม่ยอมมึงก็จะเผารู้ไหมว่าใคร เอฟ ซี ขาก็ลุงพลของพวกเราไง ที่บอกว่าอย่าเพิ่งเผาเลยให้เก็บศพไว้ดีกว่า แต่มันไม่ยอม หมายความว่าอะไรไม่ทราบคะอีสางเน่าขากูก็อยากรู้เหมือนกันแหละ มึงจำอะไรได้บ้าง แล้วมาบอกว่าลุงเนี่ยแต่ก่อนพูดอีกอย่างตอนนี้พูดอีกอย่างนึงอ่ะ กูว่าใครกันแน่วะแต่ก่อนพูดอีกอย่างตอนนี้พูดอีกอย่างอ่ะถามหน่อยสิคะ ฮะ แม่ ตัวเองน่ะ พอพูดเวลาลุงพลออกมาตอบว่าระวังนะ ระวังอะไรที่จะเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดโอ้โหเครียดใหญ่เลย พอลุงพลพูดแบบนี้อีสางเน่าเครียดดิคะ มึงมาโทษว่าผัวกูค้ายาอย่างนั้นเขาโทษตอนไหน ลุงพลเขาเอ่ยชื่อเหรอ ถามหน่อยสิอีสางเน่า ลุงพลเขาบอกเหรอว่าผัวมึงค้ายาใครพูด ลุงพลพูดตอนไหนกูนั่งดูไลฟ์กูเห็นลุงพลพูดเลย เขาพูดตอนไหนวะกูงงนะเนี่ย นะ มึงจะร้อนตัวทำไมอ่ะในเมื่อมึงไม่ได้ค้ายามึงจะร้อนตัวทำไมวะเออแปลกไหม คนเราเนี่ยสืบพยานแรกๆเนี่ยมันก็ต้องมีการเดาเหตุการณ์ขนาดมึงบอกว่าโอ้ยศาลเขาไอ้นี่แล้วเขาตัดสินแล้วว่าอ่าตำรวจตัดสินแล้วว่าผัวมึงอ่ะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องค้ายาเลยเอาฉี่ไปตรวจแล้วก็ไม่ได้พบอะไรเลยก็จบป่ะแล้วมึงจะมาพูดหาพระแสงคอเงาอะไรตอนนี้ กูถามหน่อยกูเห็นเนี่ยมาเรียกร้องเนี่ยเอาเอาเรื่องเก่าๆเนี่ยเอามาพูดพอชัยพลเอามาพูดหน่อยไปกัดเขาเฉยเลยไหม เออแล้วเวลามึงไปแซะเขาเนี่ย นะไปแซะเขาว่าอะไรนะ อ่ะคดีของลุงพลเนี่ยอ่ะแย่งมงแย่งไม้เนี่ย อ่ะเอาขอนไม้มาหากินเนี่ยเนี่ยเขาเรียกนะลูกป่าอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้เขาเรียกของจริงมันบอกนะคะอีอีสางเน่า นะคะโอ้แต่พวกมึงเนี่ยไม่เคยผิดเลยว่างั้น เอาเอาเปรียบเทียบไหม ไม่มีใครเห็นผัวมึงค้ายาจริง ถูกไหม แต่ลองกลับไปดูลุงพลสิ มึงเห็นลุงพลอุ้มลูกมึงไปฆ่าไหมล่ะเออลองถามหน่อยสิ เออมึงได้เอามึงเห็นไหมกล้องวงจรปิดมีไหม ถามหน่อย กล้องวงจรปิดไหมตอนที่ลุงพลเนี่ยอุ้มลูกมึงไปฆ่าเนี่ยแล้วมึงจะเอาเหตุผลอะไรมึงจะเอาเอาเอาคดีอะไรมายัดให้เขา กูถามหน่อยสิกูถามพวกมึงเนี่ย จริงไหมคะ เอฟ ซี มันก็ไม่แตกต่างกับผัวมึงหรอกไม่มีใครเขาเห็นผัวมึงค้ายาแต่ก็ไม่มีใครเห็นลุงพลเอาลูกมึงไปฆ่าคือเหมือนกันไหมล่ะจริงไหม เอฟ ซี ฮะถามหน่อย ถูกไหม เออ ถูกไหมล่ะ ที่ต้องให้เสืองาบคอนะมึงอ่ะ คนอย่างมึงอ่ะกูจะบอกให้ ถูกไหมคะ เอฟ ซี ไม่มีใครเขากล่าวหามึงหรอก ก็เหมือนมึงอะ ต่อว่าลุงพล หลายๆเรื่องทั้งๆที่เขาช่วยมึงทุกอย่างมึงไม่เคยไปดูลูกมึงเลยแม้กระทั่งลูกมึงตายเสียชีวิตอยู่ตรงไหนมึงยังไม่รู้เลย แต่มึงพยายามไปโทษลุงพลทั้งๆที่มึงไม่เห็นด้วยซ้ำว่า ว่าลุงพลเนี่ยอุ้ม พยานที่เห็นเหตุการณ์ก็ไม่มี พยานหลักฐานก็ไม่มี ถามหน่อยสิ มันก็เหมือนผัวมึงใช่ไหมเขาก็ไม่ได้เห็นว่าผัวมึงค้ายาเหมือนกัน มึงก็ไปปราบปรำเขาเหมือนกันจริงไหมล่ะทุกวันนี้มึงก็ปราบปรำเขาจนติดคดีเนี่ยสองแปดแปดเนี่ย มึงก็ใส่ร้ายเขาอย่ามาบอกว่าศาลเป็นคนใส่ร้ายถ้าเขาไม่ได้เอาความจากมึงไม่ได้อ่าเอาข้อมูลจากมึงอ่ะ กูถามหน่อยแล้วเขาจะติดคดีสองแปดแปดแล้วป้าแตนเนี่ยจะโดนโดนไปด้วยกับป้าเออกับลุงได้ยังไงกูถามหน่อยสิถ้าไม่ใช่พวกมึง สันดานจริงไหมคะ เอฟ ซี นะคราวนี้เราทำเป็นดิ้นทำเป็นบอกว่าคนที่ใส่เสื้อทีมน่ะระวังจะถอดเสื้อออกนะกูจะบอกให้นะไม่มีใครเขาหนีหรอก กันแนะกันแหนเขาได้ทุกวันไปรักษาตัวเองก่อนเถอะได้ข่าวว่าเป็นโรคกระเพาะลงลำไส้ไม่ใช่หรอหรือว่าคิดมากเกินไปโอ้ยจะถึงวันที่สามสิบเอ็ดแล้วเนี่ยจะทำยังไงดีเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเราหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม พะวงนี่ กลัวว่าลุงพลจะถูกยกฟ้องไงพะวง นะกระเพาะอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าคิดคิดจนลงลงกระเพาะอ่ะน่ะ นะกินไม่ได้นอนไม่หลับเครียดจัด นะอยากยัดลุงพลลงคุกประมาณนี้มันไม่มีทางหรอกคนที่เขาทำความดีเนี่ยเขาไม่ได้ทำเนี่ยเขายื่นอกพกไหล่เลยลุงพลมีไหมล่ะเอ้ยตำรวจไปตรวจเนี่ยหรือว่าใครแล้วแต่หนีเนี่ยมีไหมมีสักครั้งไหมที่ลุงพลหนีศาลลุงพลหนีตำรวจเนี่ยมีแต่พวกมึงอ่ะมโนจังกรึมทั้งนั้นน่ะ กูเห็นก็นัดอะไรก็ไปหมดอ่ะชัยพลน่ะไม่มีหรอกไม่ไปอ่ะ ความจริงล้วนๆแค่นี้ก็ชนะแล้ว ชนะใจ เอฟ ซี ด้วยแล้วก็ชนะพวกมึงด้วย ตัวมึงอ่ะมึงยังไม่รักลูกมึงเลยไปรักลูกมึงให้ได้ก่อน ก่อนที่จะไปใส่ร้ายชาวบ้านเขาอะไปใส่ร้ายคนอื่นเขาอะกูจะบอกให้นะอีสางเน่า เฮ้ยงึดหลายตัวเองอะทำตัวชั่วแต่ไม่มองตัวเองออกมานั่งด่าง ขนาดลูกมึงตายมึงยังไม่เคยไปเผาศพเลย ทำเป็นแบบอืมไปรดน้ำหน้าศพมึงยังไม่รดเลย เห็นหน้าลูกมึงยังไม่ไปเห็นเลย ตอนนี้ทำเป็นเอารูปมาขึ้นโน่นนี่นั่นทำเป็นเอ้ยมาสูญเสียเสียทุกอย่างหัวอกของแม่คนนี้เป็นยังไงอุ้ยถุย จะอ้วก งึดไหลนะคะ เอฟ ซี